สวัสดีจ้าสาวขาเหี่ยนกับบ่าวโหว่จ้าขาบใดก็บ่แล้วตำบักหุ่งดอกพี่น้องคิดบ่พ้อหยังดอกจ้าแล้วเห็นแต่หน่วยบักหุ่งล่ะจ้าตำสีนัวๆขึ้นมาก็แซ่บคือเก่าล่ะจ้าพี่น้องตำยามใดก็หมดยามนั้นจ้าเทบักหุ่งลงถาดคิดได้ว่าเจ้าของมีต้มอยู่ในหม้อพี่น้องอุ่นขึ้นซะแล้วบัดทีเนี่ยทอดเนื้อแดดเดียวขึ้นกินใส่กันบัดทีนี้ว้าเข้ากันมับพี่น้องเอ้ยข้าวก่ำฮ้อนๆแซ่บหมดเท่านั้นพี่น้องมาเลยจ้าบัดนี้มากินข้าวนำกันจ้าฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คอมเมนต์มาเป็นกำลังแรงใจสาวขาเหี่ยนกับบ่าวโหว่ในเด้อจ้าพี่น้องขอบพระคุณหลายๆจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ่าวโหว่ครับ
สาวขาเหี่ยนจ้ามื้อนี้ก็แนวเก่าพี่น้องส้มตำนัวๆมีเพิ่มเติมมีต้มแซ่บๆจ้ามีเนื้อแดดเดียวทอดพี่น้องผักเต็มถาดคือเก่าแล้วจ้ามาจ้ากินข้าวนำกันจ้า
มาครับแซ่บๆนำกันครับ
ข้าวกำฮ้อนๆพี่น้อง
ของคู่ครัวเนาะส้มตำนี่ก็ได้
ขาดบ่ได้ตัวของแซ่บของนัวอ่ะเปิดสดฮ้อนๆ
ชื่นใจ อร่อยคือเก่า
แซ่บคือเก่า
ขอแซ่บชิ้นเนี้ย
แซ่บคักแซ่บอีกคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาสดนำกันพี่น้อง
กินต้มเนื้อแล้วนึกถึงร้านฟ้าสางเนาะ
อืมแซ่บคักมีหมู่กินเนาะอยู่นี่กินสองคน น้ำนัวดี เมนูจั่งซี้อะกินหลายๆคนเนาะ ขึ้นภูลง
<laughs> พาข้าวใหญ่ๆเนาะ
อืม พี่น้องหลายๆคนมัน มายามกัน
กินไปคุยกันไป สุดยอดเลยแซ่บแซ่บ
ทั้งหอมทั้งเผ็ด
วันนี้ออกจะบ้านๆไปหน่อย
เนี่ยแนวแซ่บ
เอาไหมกระดูกอ่อน
นะ เปื่อยดี
นี่ไง
กินมื้อใดก็แซ่บมื้อนั้นพี่น้อง เป็นตาจ่อยไปหนาอยู่ดอก <laughs> ตางหัวมันเนาะมันหิว
อาหารคนใช้แรงเนาะ
กินก็บ่ได้
มีเท่าไหร่ยัดใส่ไปให้หมด
เต็มเหยียดแล้ว น้ำอื้อหือเปิงๆ
เอาช้อนนี้ซดอันนั้นได้ไหม
ได้
ซดน้ำ ผักบุ้งยอดงามๆคือเก่า อยู่บ้านหาผักหาหญ้าตามทุ่งตามทาง ตามไร่ตามนาเนาะมันก็มีความสุขไปอีกแบบ วิถีชนบท
ที่นี่ได้กินแซ่บยามร้อน ผักมันหลาย
ถ้าคนรู้จัก หากินเป็น อยู่บ้านก็สบาย แต่มันจะลำบาก เรื่องปัจจัยอย่างเดียว ปัจจัยไม่มี
เนื้อติดมันอันนี้ดีบ่เหนียวเนาะ
ยามร้อนยังได้อาบน้ำ ยามหนาวเนี่ยนะ เป็นเดือนก็ไม่โดนเลยน้ำ
เป็นเดือน ไม่หนาวนั่นน่ะหนาวน้ำแข็งอะ หนาวคัก
ทำยังไงก็ไม่ชินสักที
มันเป็นแนวชิ้นอะ หนาว ไก่
ร้อนเนี่ยถึงไหนถึงกัน ตากแดดก็ไม่หวั่นเนาะ
อืม
ถ้าหนาวเนี่ยโอ้ ไม่รู้จะไปหลบอยู่ไหน ร้อนยังวิ่งเข้าร่มได้เนาะ หนาวนี่ต้นไม้ใบก็ยังไม่มี หัวหลกหัวหล่อนมึงเนี่ย
คนคนก็ถามเนี่ยพี่น้อง มาอยู่เกาหลีคือบ่เห็นกินอาหารเกาหลีเนาะที่ว่า มันกินบ่แล้วพี่น้อง <laughs> ก็กินอยู่นะ
แซ่บอยู่อาหาร
อาหารเกาหลีแซ่บ อีกอย่างก็บ่ค่อยได้ไปไส
อืม นั่นแหละ ปัญญาเอ้ยเป็นปัญหาใหญ่เลย
<laughs> อยู่แต่นี่อยู่แต่ฟาร์มเนาะ แล้วแล้วก็เข้าห้องหากินโลด แต่ก็กินดูอยู่พี่น้อง ยามมื้อแลงก็สั่งมากินอยู่ บ่ค่อยได้ลงคลิปให้เบิ่ง ย้านกินบ่ถูกวิธีเพิ่นแหมจ้ะ อาหารเกาหลีก็สิมือสาวไวๆๆๆก็ย้านผิดวัฒนธรรมเพิ่น
จะมานั่งเอามือจ้วงก็ไม่ได้ อย่างแล้วว่าใช้ตะเกียบไม่เป็นเนาะ
ไม่ค่อยจะใส่
อืม จะคีบจะจับอะไรก็ยาก สู้มือไม่ได้ ถ้าเป็นบางที่ก็ไม่มีหรอกช้อนซดเลย
หูบเอา
อืม
สมุนไพรก็หลายใช่ไหมเนี่ย
เนื้อนุ่มดีเนาะ
อืมแซ่บค่ะพี่น้องเอ้ย เฮียแตกเฮียแตน คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะจ๊ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ